เผยอาการล่าสุด ฉลอง ภักดีวิจิตรวัย 92 ปี หลังเข้าโรงพยาบาล ภรรยาลูกดูแลไม่ห่าง จากกรณีที่ฉลอง ภักดีวิจิตรเข้าโรงพยาบาลทำให้แฟนๆต่างเป็นห่วง ซึ่งอายุ 92 ปี โดยก็ได้มีทั้งดารารุ่นเล็กและรุ่นใหญ่ ได้เดินทางไปเยี่ยมตลอด ล่าสุด พิเชษฐ์ ศรีราชา นักแสดงและผู้จัดละคร ได้ไปเยี่ยมฉลอง ภักดีวิจิตรที่โรงพยาบาล และได้เผยข้อความว่า ป๋าโกพิเชษฐ์ ศรีราชา หลังจากบอลลูนหัวใจ คุณอาฉลอง ภักดีวิจิตรอาการดีขึ้น ลูกชายและภรรยาดูแลใกล้ชิด และอบอุ่น ขอให้คุณอาหายไวๆนะครับ ท่ามกลางแฟนๆและชาวเน็ตก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น และอวยพรให้หายป่วยไวๆ ขอให้แข็งแรงหายไวๆนะครับ ขอให้คุณอากลับมาแข็งแรงหายไวๆครับ หายไวๆนะคะ ขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับพ่อหลอง ขอให้คุณอาหายไวๆค่ะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากข่าวไทยค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ